ฝากเบอร์สองเบอร์สองเฮาในเด้อครับจากพรรคประชาชนสิทธิพลเล่าหาวนิชเบอร์สองครับ พ่อแม่พี่น้องครับที่ได้ยินเสียงอยู่นี่นี่คือเสียงประชาสัมพันธ์ของรถประชาสัมพันธ์จากพรรคประชาชนครับเมื่อนี้
ขออภัยในการที่กล้องขยับ
ทีมงานจากพรรคประชาชนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สิทธิพลเล่าหาวนิชเบอร์สองเบอร์สองมาพร้อมกับปีท่าลิมเจริญรัตน์ครับปีท่าลิมเจริญรัตน์
ก็เราเข้ามาที่ห้วยวังนองนะคะ เป็นการเข้ามาย้ำเข้ามาตอกอีกทีนึงว่า
แล้วก็ทนายปอกครับเมื่อนี้มาหาเสียงมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไป
อุบลราชธานีต้องการเปลี่ยนหรือไม่นะคะ มาเดินทางมาค่ะ เสียงของที่ได้ยินอยู่นะคะ
เปลี่ยนอุบลไปน้ำกันครับกาเบอร์สองเปลี่ยนอุบลไปน้ำกัน
เป็นเสียงของครูออฟค่ะทุกคนบนรถนะคะมีครูออฟค่ะ
เลือกอนาคตใหม่ให้อุบล
มีนายอ่า
เลือกสิทธิพลเบอร์สองจากพรรคประชาชนครับ
มีว่าที่นายกอบจสิทธิพลเบอร์สองมาพร้อมพิธาลิ้มเจริญ
ถึงเวลาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ครับหลังจากมืออื่นเป็นต้นไปพ่อแม่พี่น้อง
รัตน์ค่ะโอ้โหแม่ออกมาชูสองนิ้วด้านข้างนะคะทุกคน
ขอฝากกาเบอร์สองเลือกเบอร์สองเข้าไปหลายๆนะครับเด้อ
เอ อ
ขอฝากกาเบอร์สองเลือกเบอร์สองเข้าไปหลายๆครับพ่อพี่น้องครับ
เบอร์สองค่ะเบอร์สอง นี่ค่ะ
เมื่อนี้ทีมพิธาทีมพิธามาซอยหาเสียงให้สิทธิพลครับ ทีมพิธามาหาเสียงซอยสิทธิพลขอฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยครับชาวอุบลราชธานีทุกๆคนครับ
ทิมพิธานะคะผู้ช่วยหาเสียง
นี่แหละครับตอนนี้กำลังสิตัดเข่าสู่ถนนอุบลตะการเนาะครับเนาะ
ลมใต้ปีกของสิทธิพลลหาวนิชเบอร์สองค่ะ
กำลังจะตัด ถนนอ่าเลี้ยวซ้ายตัดเข้าสู่ถนนอุบลตะการครับ ระวังหลบ
อ่าระวังนะคะ
ใบ
โอ้ย
กล้วยนะครับข้างหลังโอเคครับ
กล้วยกล้วยค่ะกล้วยกล้วยค่ะ
คุณแม่ครับฝากเบอร์สองด้วยเด้อคุณแม่เด้อคุณพี่รถทะเบียนห้าหกศูนย์ศูนย์ฝากเบอร์สองด้วยนะครับเด้อมืออื่นครับขอฝากเบอร์สองเขานะครับ
ซอยแคบแคบ
มือนี้มากครับพิธาพิธาลิมเจริญรัตน์แล้วก็สิทธิพลผู้สมัครเบอร์สองนะครับสวัสดีร้านจอนก๋วยเตี๋ยวหมูครับจอนก๋วยเตี๋ยวหมูมือนี้อยู่ครับพิธาลิมเจริญรัตน์นะครับตัวนี้พิธาลิมเจริญรัตน์แล้วก็สิทธิพลเบอร์สองสิทธิพลเบอร์สองครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มืออื่นครับขอฝากด้วยนะครับเบอร์สองเบอร์สองเฮาเด้อพี่น้องครับ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับพิธาพิธาเด่นหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปเลือกตั้งกันวันพรุ่งนี้คูหาเปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นกาหมายเลขสองกาหมายเลขสองเป็นคำตอบสุดท้ายคืนนี้อย่าลืมนะครับเช็คในตู้ไปรษณีย์ดูว่ากกตส่งจดหมายมาหรือยังทราบไหมครับว่าคูหาต้องไปที่ไหนวางแผนตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับไปเลือกตั้งกันเนิ่นๆตั้งแต่เช้าก็คงจะดีไปก็อย่าไปคนเดียวไปกันหลายๆคนแต่ถ้าไม่วางแผนตั้งแต่คืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้สับสนไปไม่ถูกไปไม่ผิดที่ขึ้นมาเสียเวลาทำมาหากินพ่อแม่พี่น้องด้วยความห่วงใยจากพรรคประชาชนครับถ้าพี่น้องตัดสินใจแล้วชูสองนิ้วมาให้แล้วถ่ายรูปแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะออกไปกาหมายเลขสองผมขอกราบขอบพระคุณขอร้องท่านอีกอย่างหนึ่งครับช่วยกันดูในตู้ไปรษณีย์ว่าคูหาร้านของพี่บ้านของพี่ คูหาที่ร้านบิกินจะต้องไป ลงคะแนนอยู่ที่ไหนนะครับเข้าใจว่าอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละครับเห็นชัดอยู่ก็คงจะเป็นสถานที่นี้นะครับหมายเลขโอเคป้ายปีประกาศพอใช้ได้รูปพอเล็กไปนิดนึงนะครับผมแต่ยังไงก็ถ้าอยู่แถวนี้ไปที่สหกรณ์วันพรุ่งนี้แปดโมงเช้าคูหาอยู่ใกล้ๆคูหาชุมชนง่ายหน่อยนะครับ
ช้าหน่อยป๋าช้าหน่อยค่ะ
ถ้าเป็นชนบทก็อาจจะยากหน่อยว่าไอ้คูหาไปที่ไหนยังไงทำให้ใช้สิทธิ์กันน้อยไปหน่อยนะครับอยากจะให้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆครับขอ
ช้านิดนึงค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปเอาว่าไงครับลูก สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องมินนี่เมาส์นะคะ อ่าว่าไงชาวเซเว่นครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ก่อนเข้าเวรหรือหลังออกเวรมีเวลา
ป๋าช้าหน่อยค่ะ
ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆกาหมายเลขสองกาหมายเลขสองให้กับพรรคประชาชนที่เคยเป็นอดีตพรรคก้าวไกลเพื่อนผมยังอยู่เพียบนะครับให้เขาเข้าไปช่วยดูแลอบจของพี่น้องชาวอุบลสวัสดีทุกท่านครับพี่ครับก่อสร้างเหรอครับพี่โอ้ที่ดินสวยเลยนะเนี่ย โอ้เยี่ยมเลยสุดยอดสวัสดีครับสวัสดีชาว เอ็ม โอ แอล Coffee ด้วยนะ สวัสดีซ้ายขวาครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ที่สักเล็กน้อยเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพิธาพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนครับวันนี้ลงมาพื้นที่ขอขอขอคะแนนขอความไว้วางใจขอให้ท่านช่วยออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆกาหมายเลขสองกันเอาแบบถล่มทลายไม่ปันใจไปให้เบอร์อื่นนะขอหมายเลขสองในวันที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบพระคุณที่โบกไม้โบกมือให้กำลังใจช่วยกันถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลง TikTok ลง Facebook ให้ผมสักเล็กน้อยครับพวกเราป้ายน้อยไปหน่อยแต่ตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเงินทองไม่มีแจกขอแลกด้วยการทำงานขอเข้าไปทำงานใช้งบประมาณคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เพื่ออนาคตของพวกเราและลูกหลานชาวอุบลทุกคนนะครับเลือกตั้งครั้งนี้เดิมพันสูงมากครับไม่ใช่แค่เรื่องของท่านเพียงคนเดียวไม่ใช่เลือกเพื่อตัวท่านเพียงคนเดียวแต่เลือกเพื่ออนาคตของพี่น้องของลูกหลานท่านไปในตัวครับพี่น้องครับเราคิดซะอย่างนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะชนะเข้าวินได้กับเขาเหมือนกันนะครับขอหมายเลขสองหมายเลขสองเป็นคำตอบสุดท้ายโอ้โหคุณยาย
ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลาม
ขอบคุณมากครับข้าวหลามเหรอขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับขอบคุณแป๊บเดียวนะครับเชิญครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับโอเคครับ
เขาจอดเอาข้าวหลามนะคะแป๊บนึง
ข้างหลังต้องขออภัยนะครับทำรถติดเดี๋ยวจะเรียกเคลื่อนที่แล้วครับขออภัยครับ เอาไล่แล้วครับต้องไปแล้วครับ ต้องขออนุญาตนะครับพี่เอาไว้วันหลังเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับตอนนี้แข่งกับเวลาพอดีขอเบอร์สองขออภัยนะครับข้างหลังทำให้รถติดเอาเราต้องเร็วหน่อยแล้วครับเราต้องเร็วหน่อยแล้วครับขอบพระคุณมากครับพี่ครับ ขอบพระคุณที่โบกไม้โบกมือข้างหลังรถติดนะข้างหน้าเราต้องเร่งหน่อยแล้ว เร่งหน่อยเร่งหน่อยโอเคความความเร็วอีกนิดนึง รถเราเนี่ยตามไปสักให้ห่างจากข้างหน้าสักไม่เท่าไหร่ครับ
เขาเขาบอก